สวัสดีครับเพื่อนนอน
สวัสดีเพื่อนฟิล์ม
วันนี้ จะมาอยู่กับนอน S1000 นะครับจากนอน V4
เอสด้วย
S ต้องถามก่อนตอนแรกอ่ะคิดยังไงถึงขาย V4 ทิ้งอ่ะ
ผมแค่รู้สึกว่า
เป็นยังไง
มันขี่ยากมันร้อนมันแรงเกินไป service แพงมันร้อนผมก็เลยมองว่า ผมอยากได้อะไรที่มันแบบใช้งานได้จริงกว่านี้นิดนึงผมก็เลยกลับมาซื้อ S1000 เหมือนเดิมก่อนหน้าผมขี่ S1000 แล้วล่ะ แล้วผมก็ขายทิ้งไปมาซื้อ V4 นี่แหละ พอมาวันเนี้ยผมได้ลอง V4 แล้ว รถในฝันนะถือว่าเป็นรถในฝันแต่ก็ บางทีความฝันกับความจริงมันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเพราะเราไม่สามารถเก็บไว้สองคันได้
อืม
ก็เลยขายแดกแม่งซื้อคันนี้มา
หลักๆแล้วก็ดูแลไม่ไหวว่างั้น
พยายามดูแลให้ไหวแล้วกัน
อ่าโอเค
แต่ก็เราจะไปฝืนทำไมวะถ้ามันยังไม่พร้อมก็ปล่อยไปก่อน
อืม
เราซื้อใหม่เมื่อไหร่ก็ได้มันไม่หนีเราไปไหนหรอก
อืมอืมอืม อ่ะทีนี้ ความรู้สึกเป็นไงดีกว่า S1000 ความรู้สึกกลับมาเหมือนเดิมไหมตอนเหมือนตอนขี่คันตอนได้ S1000 คันแรกมาอย่างเงี้ย
ความรู้สึกมันแบบเหมือนเดิมเลยความรู้สึกผมก็คืออย่างแรกที่ผมขี่ S1000 เนี่ย มันเป็นรถที่แบบ ผมไม่รู้นะว่ามันเกี่ยวที่ท่อไหมนะแต่ว่าท่อเนี่ยแม่งดังมากทีเนี้ยพอผมขับสักประมาณสัก 4,000 รอบเนี้ยเกียร์หนึ่งอ่ะมันเหมือนกับว่า
เหมือนบังคับให้เปลี่ยนป่ะ
เหมือนบังคับกูต้องเปลี่ยนเกียร์แล้วไม่งั้นเสียงแม่งจะดังเกินไปแล้วมันไม่เหมือน
เออ
V4 เว้ย V4 เนี่ยเสียงมันไม่ได้ดังแบบ เสียงมันดังนะแต่มันไม่ได้ดังแบบโวยวายให้เราเปลี่ยนเกียร์
อืม
มันเป็นเสียงที่ทุ้มสามารถลากสักแบบ 6,000 รอบค่อยเปลี่ยนเกียร์ได้แต่ว่า
7,000 รอบ
S1000 เนี่ยถ้า 6,000 รอบเสียงแม่งจะแบบ เกินไปแล้ว ประมาณนั้นผมก็เลย กลับมารู้สึกเหมือนเดิมนะขี่ง่ายมันแบบเป็นรถที่แบบขี่ดีที่สุดสำหรับผมนะ
อืม
ผมเคยลองขี่ปะทูของ คนรู้จักระยะสั้นๆ feel มันก็ไม่ค่อยต่างกันนะมันก็เหมือนเดิมเลยแต่เหมือนคันเร่งมันจะหน่วงๆกว่าด้วยผมไม่รู้ว่าอยู่ที่โหมดที่เขาปรับไว้หรือเปล่านะ
หมายถึงคันเก่าเหรอหรือว่าคันนี้
หมายถึงไอ้ปลาทูที่ผมไปลองคนอื่นมา
อ๋อปาทูอ่าอ่า
ใช่ แต่ทีเนี้ยพอมาขี่คันนี้ก็ feel เดิมๆแหละเป็นรถที่ขี่ดีขี่ smooth ขี่ง่าย
อืม
มี cruise ด้วย cruise control
เนี่ยของที่มันจำเป็นต้องมีจริงๆเวลาขี่ทางไกลเนี่ย cruise control เนี่ยไม่ว่ารุ่นไหนนะแบบว่า1,000
อืม
ซีซีที่เป็นแบบ นะเนี่ย แม่งคันก็แพงแต่ไม่มีเลย
วันนี้
ไม่เท่ากันกับวันนี้เลยเนี่ยให้มาครบคันมากกว่าเยอะ
เฮ้ย location จะแปลกๆหน่อยในบ้านกูเอง
อืมใช่ใช่เนี่ยรอบบ้าน
มัน ข้างนอกมันมืดแล้วผมพยายามหาที่ถ่ายแล้วไม่มีว่ะก็เข็นมาถ่ายในบ้านแม่งเลย
เนี่ยแหละ
โอเค
อ่ะทีนี้คันนี้ไปไงมาไง
ผมลงขาย V4 ผมนั่นแหละ ทีเนี้ยมี พี่คนนึงเขา เสนอแลกเปลี่ยนมา
อื
S1000
ม
ผมก็ตัดสินใจอยู่ประมาณ20นาที
20นาทีเองเหรอ
ผมก็ 20นาที ก็ตัดสินใจอยู่กับคุณนั่นแหละครับ
อ๋อเหรอ
ผมก็เลยมองว่าจริงๆถ้าถามมูลค่า V4 มันมูลค่าเยอะกว่าแน่นอน
อืมอืม
มันเป็นรถที่แบบผมบอกเลยใครแม่งขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยปลายทางแม่งต้องเป็น V4 ก่อน มันถึงจะไปพวก GS ไป Harley
อืม
ทีเนี้ยผมแม่งมาถึงปลายทางแล้วผมก็รู้สึกแล้วว่า มันก็ได้ขับแล้วอ่ะผมอยากขับอะไรสบายๆมากกว่านี้ดีกว่าผมก็เลยตัดสินใจแลกแม่งเลย
แต่ผมว่า S พันนี่ก็ปลายทางเหมือนกันนะ
มัน ถามว่าอ้าวถ้าสมมติว่าคุณขี่ S1000 อยู่วันหนึ่งอ่ะแล้วถ้าคุณจะเปลี่ยนรถคุณจะไปไหนต่อได้วะ
ใช่มันก็มัน
ใช่ไหมคุณจะไป H2 ป่ะล่ะหรือ Hayabusa มันก็ไม่ใช่ป่ะ
H2 ก็อยู่ที่ความชอบของคนนะพูดถึงแต่ผมไม่ค่อยชอบทรงมันเท่าไหร่ H2 อ่ะ
H2 แม่งราคาประมาณ 7-8 แสน
ตอนเนี้ยนะ
คนขายน้อยด้วย
อืม
นับคันได้เลย
อืมโอเคทีนี้ก็ รู้สึกว่าคันนี้จะตึงมากเลยนั้นเดี๋ยว เราค่อยไปไล่ทีหลังตอนนี้มาถามแบบว่าเรื่องเกี่ยวกับ feel การขับขี่ดีกว่า S พันคันเนี้ย feel เป็นไง
ดี ผมก็อย่างที่ผมบอกไปมันเป็นรถที่ขี่ที่ดีที่สุดสำหรับผมแหละ
สบาย อืมอืม
ผมเคยขี่รถมา เอาจริงแม่งก็ค่อนข้างเยอะนะผมไล่ก็ ผมเริ่มจาก Ninja 300แม่ซื้อให้ Ninja 300ทีนี้ผมขยับมาเป็น R1 เลย
อืม
R1 ผมปี17แรง feel คล้าย V4 เลยขี่ค่อนข้างแบบแรง
อืม
เสียงก็คล้ายๆกันแต่ว่า ผมไม่ได้ชอบไงแฟนผมชอบ
อืม
นั่นแหละ พอแฟนผมชอบปุ๊บผมก็เฮ้ยกูไม่ชอบนี่หว่าเอาไม่เป็นไรก็ขี่มาได้ประมาณ2ปีผมก็มาซื้อรถในฝันอีกคันหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
ตอนนั้นผมมี Z800 ในดวงใจอยู่เพราะว่าผมจำได้ว่าวันที่ผมเรียนอยู่สักม.
หมอปลาย
ปลาย ผมเดินผ่านกลับบ้าน ผมเห็นเขาจอด Z800 อยู่ข้างทางมองโอ้โห ทำไมรถมันเท่เลยวะในวันที่ผมซื้อ
แม่งเท่นะ
Ninja 300 Z800 แม่งแบบ
ถือว่าแบบ
300,000 380,000
ถือว่าสุดนะสมัยนั้นอ่ะ
มันเป็นไปไม่ได้ที่ผมจะซื้อไว้แค่ ER ตอนนั้นผมยังไม่ไหวเลย
ใช่
อ่ะไม่เป็นไรผมก็ซื้อมา Z800 มือสองเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วย
อ่า
ผมแต่งไปก็ไม่เยอะหรอกก็ประมาณแสนหน่อยๆอ่ะ ก็ตึงอ่ะก็ถือว่าตึงในระดับหนึ่งอ่ะในกลุ่มผมก็มีประมาณ 5-6 คัน Z800 ก็ตึงอ่ะ
อืมอืม
ก็ใช้คำว่าตึงแล้วกัน
อ่ะ
ทีนี้ ผมก็ ขาย R1 ให้คุณไป
อ่า
ผมขาย R1 ให้คุณไปผมไปซื้อ S1000
อืม
สีขาวแดงมา ก็
อ่าเดี๋ยวขึ้นรูปให้คันเก่า
อ่ะขึ้นรูป แม่งพังบ่อยยิบหายพังแบบเรี่ยอะไรอ่ะ
อืมคุณนี่โชคร้ายเนาะ
ไม่รู้มันเป็นที่อะไรนะเป็นที่ร้านทำไหม ก็ไม่รู้นะก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าครั้งแรกที่ผมไปทำอ่ะ ออกมาจากร้านได้ประมาณ900โลแม่งก็พังอีก
อ่า เดี๋ยวพูดงี้ดีกว่าเป็นอะไรดีกว่าคันนั้นอะคันเก่า
ผมจะบอกว่าไงอ่ะ แคมมันสึกอ่ะมันจะเป็นก้านๆอ่ะก้านๆบนเครื่องแล้วแบบ
อ่า เหมือนแบบว่าไม่มีน้ำมันใช่ไหมไม่มีน้ำมันแล้วมันตีกันอ่า
มัน มันแห้งหรือมันอะไรสักอย่างนี่แหละขับแล้วมันเสียงดัง
แก๊ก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 อันนี้
ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแคม
อืม
ผมเปลี่ยนแคมไป2รอบ
หมดไปเท่าไหร่
ก็ อุ้ยทำ2รอบต้องมีสัก30,000เอ้ยไม่ใช่ต้องมีสัก50,000อ่ะพอรอบละประมาณ20,000กว่า
จบไหม
ไม่ไม่รู้นะตอนนี้รถไปอยู่กับเจ้าของใหม่ไม่รู้เป็นไงบ้าง
อืม
แต่ว่าคงไม่ได้เป็นไรแหละผมก็ยังคุยกับเขาเรื่อยๆนะว่ารถขี่ดีไหม
อืมอืม
เขาบอกก็ขี่ดีนะก็ไม่ได้เป็นอะไรผมก็เลยคิดว่าผมอาจจะคิดไปเองผมก็เลยแบบแต่ตอนนั้นผมไม่สนิทใจแล้วไง
อืมเพราะว่ามันหลอนไปแล้วนะเราทำบ่อยอ่ะทำหลายรอบจนแบบ
ผมก็เลยต้อง ผมก็เลยต้องขายอ่ะ
ขี่แบบไม่มีความสุขแล้วอ่ะ
อืม
อืม
ผมก็เลยขาย พอขายพันไปปุ๊บ เออผมมาซื้อ Hyper เอ้ยไม่ซื้อ Hyper ผมเอา Z800 ไปแลกกับ Hyper มา
อืม แลกแบบไม่คิดเลย
เป็นความคิดที่เหี้ยมาก ซ่อมตะบี้ตะบันซ่อมแบบ Hyper ผมซ่อมหมดเยอะกว่า S พัน Hyper 821ผมอะเดี๋ยวขึ้นรูปให้อีกทีหนึ่ง
เออ
โอ้โห ซ่อมแบบ แม่งกูขับวันไหนพังวันนั้นน่ะ
อืม
พังทุกจุดมันก็เป็นรถในฝันตีคู่กับ Z8 เลยนะแต่ว่าคันนี้มันแพงกว่า
อืม อืม
ตอนนั้นก็คงไม่มีปัญญา
ต้องบอกว่าสมัยนั้นอะ Z8 กับ Hyper นี่ตีคู่กันมาเลย
โอ้โหแม่งเป็นความเท่ที่แบบผมรู้สึกแบบอี กูจะซื้อได้ไงวะ แม่กูไม่ซื้อให้แน่นอน
อืม
อ่ะ
อ่ะหัวข้อต่อไปดีกว่า คันนี้นี่คันดำ กับคันแดงอย่างนี้เนี่ยอันไหนร้อนกว่ากัน ความรู้สึกความร้อนระหว่างขาเนี่ยเป็นยังไง
ผมบอกเลยว่า V4 ร้อนกว่าแต่ว่า S พันเนี่ยมันจะมีความร้อนของมันก็คือเวลาขับอ่ะS พันอ่ะไม่รู้มันเป็นไงมันจะมีลมตีเนี่ยสองข้างเนี่ย
อืมออกตะตุ่มไหมฮะ
มันจะร้อนๆแปลกๆหน่อยแต่ว่า ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น เมื่อก่อนผมขับผมก็ใส่ขายาวแหละทีเนี้ยผมก็มาขับ V4 ใช่ปะ
อืม
V4 เป็นรถที่ไม่สามารถใส่ขาสั้นขี่ได้ไม่งั้นแม่งจะแดงแดงแบบ
อืม
ร้อนร้อนสัตว์เลยอ่ะทีเนี้ยพอผมกลับมาขี่คันนี้ใช่ไหมผมใส่ขาสั้นขี่อ่ะผมไปเที่ยวได้อ่ะ ไม่รู้สึกร้อนด้วย
อืม อ่ะแล้วคิดว่าคันไหนใช้ชีวิตจริงมากกว่าได้ดีมากกว่ากันดีกว่า
ต้องเป็น S พันอยู่แล้วครับ
อืม
S พันขี่ง่ายขี่ smooth ใครก็ขี่ได้
แทบจะปล่อยคลัตช์ไหลเลยใช่ไหม
เผลอๆคุณแม่งขับ MSX เป็นคุณมาขี่ S พันเลยก็ได้
ขอแค่มีพื้นฐาน
พื้นฐานไม่ต้องมีมากหรอกแค่มีตังค์ซ่อมก็พอแต่คุณก็ต้องแบบ ต้องไม่ห้าวอ่ะไม่งั้นคุณก็ จะตายไวหน่อย
อืมใช่ใช่อันนี้สำคัญเลยครับต้องขี่ปลอดภัยอะเนาะ
อืม
อ่ะต่อไปเรื่องการกินน้ำมันดีกว่า V4 กับ S1000 ต่างกันไหมคุณว่า
ผมขับ V4 มาผมแม่งเติมเต็มถังตลอดนะแม่งไม่เคยเกิน 400สักที
อืม
ประมาณสัก380 90นี่แหละ
ขึ้นเตือนแล้วเติมเลยไหมหรือว่ายังไง
มันขึ้นเตือนตอนประมาณ130โล130 40 50ประมาณเนี้ยแต่ผมเติมเลยนะแต่ว่า
อืม
S พันเนี่ยผมเติม500
เต็มถัง
ผมจำได้แม่งจะขึ้นเตือนตอนประมาณ170โล180โลไปถึง200โลได้แต่ V4 ผมเนี่ย สัก คือมันกินกว่าอ่ะมันกินกว่าแล้วกัน
140 ได้ไหม อืมอืม
มันกินกว่าหมดไวกว่าต้องหาปั๊มเติมไวกว่าสัก150โลจำเป็นต้องเติมแล้ว
อืม อ่ะแสดงว่านะรถมันแรงอ่ะอย่างว่า
เออรถมันแรงมันตึงด้วยไง
อืม
มันเท่ด้วยอ่ะ
อ่ะทีนี้ เดี๋ยวมาดูของแต่งดีกว่า
อ่ะมาคุณลุกมานะ
อืม
ผมที่จะเดิน
อ่ะงั้นคุณก็ชี้บอกหน่อยแล้วกันมีอะไรบ้างอ่ะเริ่มจากข้างหลังก่อนเลยเนี่ยอ่ะ
ข้างหลัง อันนี้ถ้วยอะไรไม่รู้ของ Mactec มั้งใช่ป่าวะน่าจะใช่
อืม
ประมาณ หน้าหลัง3,500หรือว่าหลัง3,500หน้า3,500ไม่รู้นะเพราะว่ามันมีสองอันแล้วก็ ด้วง ด้วงก็จริงๆราคาไม่แพงหรอกหมื่นกว่าบาท แล้วก็สายถักไม่รู้ของอะไร
ของอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
หัวของอะไรไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจนะแต่ว่ามีปลดไว
นี่ signature เลยครับล้อ
ไอตัวตรงเนี้ยเป็นของเอิร์นตัวปลดไวไม่แน่ใจว่าของอะไร
อืม
แล้วก็ล้อมาเชสครับผมบอกเลย S พันแม่งต้องมีล้อมาเชสว่ะ
S1000นี้ต้องคู่กับมาเชสใช่ไหมไม่มาเชสก็โอแซดอ่ะเอา
เออ จริงคันเก่าผมเป็น OZ สีทอง
อ่ะนี่ท่ออะไรครับเนี่ย
ท่อ AR
อ๋อนึกว่า
GP2
อำนวยเล็กซิ่งตอนแรกอ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
เออ แต่ผมไม่ชอบนะทรงนี้เอาจริงผมเกลียดที่ผายเลย
มันเป็น
ผม
มันเหมือนรถสมัยเก่านะท่อรถสมัยเก่าอ่ะ
เออแม่งมีจะงอยแบบผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่ว่ะ
อืม มันดูไม่ล้ำอ่ะมันดูไม่ล้ำอ่ะ
ผมกำลังหาวิธีขายให้ได้อยู่มันเป็น Full AR ทั้งเส้นด้วยนะ
อ่า
ก็ประมาณ50,000
ใครสนใจมีอาคาช็อตตี้ฟูนะครับเลเซอร์เอามาแลกได้นะ
เออไม่ก็ Aero ตัว Evo ที่มันออกล่างอ่ะเออผมก็อยากได้เหมือนกัน
อ่า เอามาแลกได้นะ
อ่ะทีนี้
อันนี้อะไรครับเนี่ยกียงเลย
เกียร์โยงน่าเป็นของทิวเลตมั้ง
กิวเลตทำไมมันดำทั้งดุ้นอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่รู้ว่าแท้เปล่านะแต่ถ้า ก็มือสองประมาณ8-9 พันอ่ะ
อืม
ก็ไม่แพง แล้วก็ส่วนหลักๆเนี่ยจะเป็นคาร์บอนทั้งคัน
นี่ท้าย
อันนี้เป็นท้ายของ S พันปี13ประมาณ13มันจะใหญ่ๆกว่ามันจะดูแบบเท่ๆกว่านิดนึง
ใช่ มันจะแบบ เป็นคาร์บอน
อืม
ดูคาร์บอนเนี่ยรอบคันนะครับถังครอบถัง ครอบเฟรมชุดข้าง คันนี้เจ้าของเก่าเขาไล่มาแบบครบแล้วนะครับทีนี้ อ่ะข้างบนบ้างทีนี้
แผงคอ IMA ไม่รู้แท้ป่ะนะ
IMA
แล้วก็จริงๆเขามีแฮนด์จับโช้คของ IMA มาให้ด้วย ก็ไม่รู้ว่าแท้หรือเปล่าเหมือนกัน
แต่ว่า
ก็ไม่ได้ใส่อันนี้ใส่เป็นของเดิมไว้
ยังไม่ได้ใส่แฮนด์เดิมอยู่ ก้านคลัตช์ก็เป็น
ก้านคลัตช์เป็นกิวเลตแล้วก็
กิเลต กิเลต HP ป่ะ
น่าจะใช่นะน่าจะเป็นพวกอะไร
HP ป่ะ
HPHP อะไรพวกนั้นแหละมั้ง แล้วก็ฝั่งเบรกเป็น
โลโก้แดงนะครับ
โลโก้แดงก็
เบรกหัวทิ่มฮะอันนี้
เบรกดีจริงอันนี้คือดี
อ่ะ
ก็ประมาณเดี๋ยว
ทีนี้
มือสอง น่าซื้ออยู่ประมาณ18,000
เอาลงมาข้างล่างมั่งโอ้โหนี่ของแท้เลยเนี่ย
โคตรเท่ผมบอกเลยถึงแม่งจะไม่ใช่ของแท้แต่แม่งก็เท่จริง
ใครเดินผ่านก็ต้องเหลียวมองถ้ารู้จัก
FGR
ใช่ครับ
ของแท้ก็เบิกก็300,000ต้องมีให้เห็นนะ
แต่อันนี้เหมือนมันเป็นแค่ตีน
เป็นงานแบบ CNC
ไอตัวตีนน่ะเป็นของแท้ถ้าที่เจ้าของเก่าเขาบอกนะ
อืม
ตัวตีนเป็นของแท้แต่แค่ว่าเขาเอามาใส่เฉย
อ๋อ
ทีนี้เขาเปลี่ยนสปริงเปลี่ยนไส้เปลี่ยนอะไรน้ำมันอะไรนี้ไล่เป็น Öhlins หมดแล้วแต่โช้คยังเป็นโช้คไฟฟ้าของ S1000 อยู่เหมือนเดิม
ประมาณนั้น
ปั๊มล่างก็ทั่วไป
M50
M50 ของแต่งเราก็ดูไปหมดแล้วนะ ทีนี้อยากจะถามหน่อยว่าคันนี้จะอยู่กับคุณได้อีกสัก ถึงปีไหม คิดว่าไง
ผมว่าถ้าเจออะไรดนใจผมน่าใจอ่อนไหวได้ค่อนข้างง่ายเลยนะ จริงๆถามว่ามันเป็นรถที่อยากได้ไหม ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นรถที่อยากได้ขนาดนั้นผมแค่มองว่า
คุ้มใช่ไหม
ผมดูแลได้ service ได้มันไม่ได้แพงขนาด V4 แต่ถามว่าผมเปลี่ยนไหมผมว่าเปลี่ยนแน่นอนแต่ในความเป็นจริงก็คือเราไม่สามารถแบบดูแลสองคันพร้อมกันได้ เพราะว่าผม
มันเป็นอะไรที่สิ้นเปลืองเกินไป
เคยนะตอนที่ผมมี S1000 กับ Z800 อ่ะโอ้โหแย่งกัน service อ่ะ S1000 แม่งก็พังตะบี้ตะบันพังตอนนั้นผมก็แบบ เหนื่อยว่ะ เวลาทำงานแล้วแบบ เวลาเงินเข้าบัญชีอ่ะแล้วแบบเงินออกจากบัญชี S1000 คันนั้นผมผ่อนเดือนละหมื่นกว่าเงินเข้ามาแบบ30,000 40,000แม่งออกค่าซ่อมออกค่ารถออกค่าบ้านค่ามอไซค์โอ้โห มันค่าใช้จ่ายมันเยอะเกินไปแล้ววันนี้ผมไม่ได้ผ่อนรถแล้วรถอะผมจบทุกอย่างแล้วผมผ่อนบ้านอย่างเดียว
อ้าว อ้าวงั้นแสดงว่าคุณกำลังผมกำลังรู้สึกแบบเดียวกับคุณตอนนั้นใช่ไหมตอนนี้
ผมคิดว่าคุณก็ไปต่อได้คุณไปต่อได้หรือว่าคุณจะพอซ้ำหนี้ก็ได้ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ เลือกที่ชอบจบที่ใช่ครับ
เลือกที่ชอบจบที่ใช่ แต่ก็ ฮะแล้วแต่คนน่ะชอบแบบไหนก็บางคนก็อาจจะชอบ ตัวพันหรือบางคนอาจจะชอบขี่สปอร์ตหรือจริงๆแล้วบางคนนี่ขี่แค่ CB 500X เขาก็สนุกแล้วเขาก็ไปเที่ยวได้ทั่วประเทศแล้ว
อืม
ต่อไปก็ อนาคต จะเป็นยังไงดีกว่า สมมุติว่าถ้าวันหนึ่งเกิดคุณเกิดแบบ เบื่อแล้วคันนี้คุณจะไปคันไหนต่อ
ในใจผมตอนนี้นะผมคิดว่าผมแพลนปีต่อปีแล้วผมว่าจะเปลี่ยนรถปีละคัน
ที่คุณคิดอะ โอ้โหเหลือฟังเหลือฟังดูเหลือไหมฟังดูเหลือเนาะ
ถ้าเหลือจริงอ่ะมันต้องซื้อเพิ่มแต่ของผมยังขายทิ้งไง
อ๋อ อืม
ยังขายทิ้งผมอะมอง S พันปี24ไว้ที่มันยังไม่ใช่ตัวโฉมล่าสุดนะ
อืม
ที่มันยังเป็นโฉมแบบก่อนล่าสุดอ่ะจริงๆผม love โฉมนั้นมากเลยมันจะอยู่ประมาณ700,000กว่า
อ๋อไอปี20ป่ะ
มันจะใหม่กว่าโฉมของพี่ปืนอ่ะใหม่กว่าของพี่ปืน
อ๋ออ่าโฉมทนแล้วกัน
ทนอ่ะไอ้ทนอ่ะไอ้ทนอ่ะเออโฉมที่ทนขับอ่ะ
อ่าโฉมปี23
เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้
อ่า
ผมชอบมากเลย
หน้าสวยเนาะ
แต่ว่า เออจริงมันสวยแหละแต่ว่า
แล้วก็ข้างๆด้วยสวย
ทำไมผมถึงไม่ขาย V4 แล้วก็เอาไปซื้อแล้วกันคือผมอ่ะไม่อยากผ่อนรถแล้ว
ใช่
ผม ไม่อยากมีภาระผมแบบ เอาเท่าที่เงินสดเราไปถึงดีกว่า
การไม่ผ่อนเนี่ยแม่งดีมากครับจริงเพราะว่าเดือนแต่ละเดือนเนี่ยสมมติทำงานมาเราต้องหักค่าผ่อนรถแล้วแบบ
อืมผมแบบ
เราจะไม่ได้ทำอะไรกับอ่ะต้องพูดอย่างนี้ก่อน
มันไม่ใช่แค่ค่าผ่อนรถอะมันแบบบางทีแบบแม่งโซ่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องต้องถ่ายยางต้องเปลี่ยน
ใช่ใช่ใช่
แล้วแบบมันไม่ถูกนะ โซ่แบบ ไอ้แค่โซ่ตัวพันอะมันจะไปใช้แบบ ธรรมดาก็ไม่ได้มันก็ต้องแบบ ให้มันถึงอะคือดูแลถึงแล้วกัน
จะใช้แบบโอลิงธรรมดามันก็ เสียวขาดเนาะ
เออซึ่งมันอาจจะไม่ขาดก็ได้นะแต่ว่าเราก็อยากจะใช้ของดีให้มันเข้ากับรถแหละ
อืม
อืม
แล้วอย่างยางเนี้ย ยางแม่งก็แบบหมดไวด้วยประเด็น
ยางเอาจริงๆนะผมก็ไม่ได้ซื้อแบบยางแบบใหม่อะไรอย่างนี้หรอกผมก็แบบ
เนอะยางเปอร์เซ็นต์เนาะ
เสียดายไม่อยากซื้อแบบ เส้นละ15,000 20,000ผมก็ซื้อแบตแลก R11 ทั่วไป
6,500 7,000
ยางเปอร์เซ็นต์6,500 7,000น่ะใช้ทีนึงก็ได้สัก4-5,000โลเปลี่ยนไปมันก็ไม่ได้เสียดายอะไรขนาดนั้นขายดีขายดี
กลับมาเรื่องอนาคตดีกว่าบอกจะไปต่อคันไหนดีกว่าหลังจากคันนี้แล้ว
ก็นั่นแหละอย่างที่ผมบอกไป S พันแต่ว่า มันจะต้องเป็นแบบ ผมว่าคันนี้นะวันที่ผมขายราคาแม่งคงไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่หรอกผมว่าเต็มที่500,000ไม่ถึงบอก
อืม
ผมว่าถ้าผมจะไปชมนั้นนะผมว่าราคาก็น่าจะขยับลงมาเหมือนกันผมว่าปลายทางนะแม่งต้องอยู่ประมาณ600,000 600,000กลางๆนะ
ที่ผมเห็นในราคาตลาดนะโฉม23เนี่ยน้อยนะส่วนใหญ่โฉม 20 นี่เยอะมาก
น้อยเออผมว่าน้อยนะ ส่วนมากโสม20 จะเยอะใช่ใช่ใช่โสมที่ถัดมาจากตัวเนี้ยเยอะมาก
โฉมแรกอะโฉมแรกจะเยอะ ใช่
แต่สวยไหมสวยแต่แบบ
มันยังเป็นเจนแรกเนาะมันยังระบบ
เออผมจะขยับรถทีละปีทำไมว่าแบบซื้อปี18มาซื้อ19ซื้อ20มันต้องแบบ
อะไรมันยังแบบ อืม ขึ้นไปสัก 4-5 ปีอะไรประมาณนี้
ขยับไปเออ แต่ทีเนี้ยเป็นคือผมน่าจะต้องแบบเติมเงินแบบ200,000เงี้ยหรอเพื่อให้ได้แบบของแต่งที่มันแบบไม่ต้องไปแต่งเองอะ ผมเคยแต่งรถเองแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ work
อ่าใช่ใช่
เวลาเราขายไปแม่งแบบ โอ้โหใจจะขาด
เราจะไม่แลกแบบแยกของแต่งระเบิดขายแต่ละครั้งก็เนาะ
เสียเวลา
ลำบากอะรอเออเสียเวลาสู้แบบขายทั้งคันอะ
เสียเวลาถอดเสียเวลาอะไรขายทั้งคันไปแต่มันก็ราคาไม่ค่อยดี
อืม
อืม
ถ้าหาได้ก็คือหาแบบแต่งพร้อมๆมาแล้วดีกว่า
จริงหาซื้อรถที่แต่งแล้วคุณไม่ต้องทำอะไรเลยจริงๆถ้าคุณเบื่อคุณก็ปรับเปลี่ยนสไตล์ไปนิดนิดหน่อย
ใช่ อืม
ขายตรงนู้นเติมตรงนี้อย่างผมว่าถามมาวันเนี้ยสิ่งที่ผมจะทำแน่ๆอะผมไม่ชอบรถสีดำ ผมชอบรถสีขาว
อืม
ผมอาจจะแรป
อืม
หรือไม่ก็ขายคาร์บอนทิ้งซื้อชิ้นเดิมพลาสติก
แล้วก็ไปซื้อแฟริ่งขาวชิ้นเดิมมาใส่อืม
สีขาว เหลือด้วย ไม่ต้องเติมก็แถมเหลือเงินทำอย่างอื่นด้วยเหลือตังค์เติมมันด้วยนี่ยางก็จะหมดเผลอๆแบบ
อืม
ได้ตังค์เปลี่ยนยางเลยเนี่ย
ก็แล้วแต่คนนะครับว่าชอบยังไงส่วนตัวผมก็ถามว่าคาร์บอนทั้งคันสวยไหม
อืม
อืมผมก็
จริงๆมันก็สวยนะมันดูแบบเงาเงามันดูแบบมันดูแพงนะแต่ว่า ใช้งานจริงอ่ะมันไม่ได้หรอกหินแม่งดีดเละหมด
อืม
ยังไงคุณก็ต้องแบบ
อ่ะแล้วคาร์บอนเนาะอย่างว่าพออายุมันถึงปุ๊บโดนความร้อนบ่อยๆมันก็จะเหลืองเราก็ต้องไปเสียเวลาแบบถอดไป
เหลืองอีก ใช่
ลอกเรซินลงแลกเกอร์ใหม่ขัดผิวใหม่ซ่อมคาร์บอนอย่างเงี้ย
ใช่ ร้านทำไม่ดีก็ทุเรศอีก
ใช่
ก็ต้องเป็นร้านอีก
อย่างน้อยแฟริ่งเดิมก็หาง่ายเนาะถูก
หาง่ายถูกมาก
ไม่แพง
ผมเจอ ชิ้นท้ายวันนี้เลย ท้ายเดิมเม็ดพันปี18หุ้มคาร์บอน
อืม
หนึ่งพัน หนึ่งพันเฮ้ย อะไรถูกมาก
อย่างว่าแล้วพวกโฉมเนี่ยออกมาเป็นรถตลาดเลยอ่ะมันแทบจะใส่ด้วยกันได้ทุกชิ้นตั้งแต่ปี13ถึงปี18เลยอ่ะต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า
คล้ายๆกันผมว่าแม่งมาเบสเดียวกันเลย
อืม ใช่ เอะ
สวิงอาร์มก็คล้ายๆกัน
มองที่คันนี้เนี่ยมองไปตรงจุดไหนโอ้โหแต่ละจุดจุดนั้นจุดนี้จุดนี้โอ้โหแม่งแพงชิบหาย
แม่งแพงทุกจุดผมบอกเลย V4 เนี่ยแต่ถามว่าผมชอบไหมผมชอบมาก
อืม
ถ้าผมมีตังค์ผมจะซื้อเพิ่ม
อืม
รอกูก่อนนะ โดนกูแน่
ตอนนี้ไมล์ปัจจุบันเท่าไหร่แล้วครับ
16,000
คิดว่าจะขับถึงประมาณเท่าไหร่ ภายใน1 ปี
ผมว่านะผมเป็นคนใช้งานจริงผมชอบขับรถผมชอบไปเที่ยว ผมไม่ชอบรอคนอื่น ผมคิดได้ผมก็ไปผมก็ชวนเพื่อนผมไป
อืม
เพื่อนผมก็เนี่ยหน้าเดิมเท่าที่เห็นนี่แหละ
อืม
ผมไม่ค่อยชอบคุยคนแปลกหน้าอะไร
อืมใช่เราเห็นเราเขาทักใครไปมั่วเลยเจอนั่นน่ะ
ผมคนอัธยาศัยค่อนข้างดีแล้วกัน
อืม
อืม ผมคิดว่านะไม่น่าจะเกิน25,000หรอก
เอ้ยได้อยู่
น่า จะอยู่ประมาณสัก20,000แล้วก็เปลี่ยน เพราะว่าถ้าเลขมาเยอะมันขายยากอะราคามันก็ค่อนข้างนี่ด้วย
ขายยาก อืมแต่ถ้าเกิดคิดจะอยู่ยาวก็ขี่แม่งไปเรื่อยๆอะดูแลรักษาไป
อืม แต่จริงๆไม่ต้องซีเรียสหรอกรถอะมัน
อืม
ก็รถมันก็มีแต่รถอยู่แล้วแหละ คุณแบบคือคุณใช้งานน่ะคุณจะมาขายเอากำไรตลอดมันก็ไม่ได้ปะวะ
อืม
อืม
ถ้าในมุมมองคนที่ซื้อมาขี่เองนะไม่ได้ซื้อมาขาย
อืม
ถ้ามุมมองคนซื้อมาขี่เองนี่ก็คือแบบ ยังไงก็ต้องเรื่องนี้ถ้าอยากจะเปลี่ยนบ่อยๆหรืออะไรยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละครับ ราคามันก็ต้องตกเป็นเรื่องปกติเราต้องรับให้ได้
อืม เอาจริงก็ขี่ๆไปเถอะถ้าคุณจะเปลี่ยนคุณก็แค่เติมเงินเข้าไป
อืม ใช่
วันนี้คุณไม่ต้องผ่อนคุณก็เก็บตังค์เนี่ย
อืม
ใช่ปะล่ะ
ใช่
เออ
อืม
คันนี้คุณก็ดาวเท่าไหร่250,000
ไม่ถึง
อ่ะ
สองสองสองมั้ง
ประมาณ220,000ถามว่าวันนี้ถ้าจะขายอ่ะเงินดาวได้คืนไม่ถึง220,000ด้วย
ผมก็ได้แค่แสนกว่าบาทแค่นั้น
เออเนี่ยของคุณเนี่ยแม่งหายไปแล้ว100,000
ใช่ผมก็เลย
แต่คันเก่าผมอ่ะผมลงขายประมาณ600,000น่ะผมซื้อมา600,000 670,000
อืม
ก็ปีนึงก็ขายประมาณนี้แหละ แต่ถ้าคุณ
ประมาณ 500,000กว่าบาทนะ
คือปีละแสนน่ะอย่าไปคิดมาก
อืมอืม
ไปขายไปถ้าคุณอยากเปลี่ยนน่ะ
อืมแต่อ่ะพูดถึงเรื่องการ service ดีกว่า ระหว่างเนี่ยอ่ะค่ายอิตาลีกับเยอรมันเนี่ย
ผมก็ยังบอกว่า
คิดว่ายังไง
ณวันเนี้ย ดูคติเขา ติ๊กติ๊กเที่ยไม่รู้เอาเรื่องราคาอะไรก่อนนะวันนี้ขึ้น 30%
คุณคิดว่าไง อ่าเรื่องราคาอะไรก่อน อืมอ่ามือหนึ่งนะย้ำว่ามือหนึ่งเป็นบางชิ้น
รถก็ขายยากอยู่แล้ว dealer ก็ขยันปิด
อืม
แทนที่คุณจะอัดแคมเปญ คุณก็อัดค่าอะไหล่ขึ้นสัก 30%
อืม
ผมอาจจะรวยไม่พอที่จะขี่แล้วกัน
อืม
เวลาผมจะ service ผมยังใช้ความคิดค่อนข้างเยอะ ผมไม่สามารถแบบจอดเข้าไปบิลมาเท่าไหร่ก็จ่ายผมยังไม่ถึงขั้นนั้น
อืม
ผมยังแบบต้องใช้ความคิดผมภาระเยอะณวันนี้ผมไม่พร้อมผมก็แค่ปล่อยออกไปผมเอาสิ่งที่ผมไหวมาก่อนS1000จริงๆผมอาจจะ
อืม
service ไม่ไหวด้วยซ้ำแต่ว่า ผมก็ยังมองว่าอะไหล่มันค่อนข้างเยอะมันน่าจะแบบมันถูกกว่าแน่นอนอ่ะ
ต้องบอกว่าอะไรมันทั่วถึงกว่าดีกว่า
อืม
มันทั่วถึงกว่า V4 ที่แบบมันมีน้อยเนาะรถมันน้อย ใช่
ผมเลยเลือกเอาแบบความสบายใจผมดีกว่า
เออ อ่ะแล้วทีนี้ถ้าเป็นพูดถึงแบบ V4 เนี่ย อะไหล่ถ้า ที่แบบว่าราคาขึ้น30%เนี่ยคือเป็นอะไหล่มือหนึ่งถูกต้องปะ
ใช่ครับ
แล้วทีเนี้ยสมมติว่าถ้าเราพังตรงจุดนั้นจุดนี้เราสามารถหาอะไหล่มือสองได้ไหม
จริงๆอ่ะดูคติ ถ้าไม่ใช่ V4 นะถ้าเป็น Monster โห Monster แม่งอะไหล่เยอะสัส
เออมอนเตอร์พวก
Monster วันเนี้ย ตัว796 Pro Arm อะ
821อย่างเงี้ย796อย่างเงี้ย
ตัว796 Pro Arm เนี่ยคุณมีตังค์สัก50,000เผลอๆคุณขี่ได้แล้ว
เออ ใช่
แต่ ราคาอะไหล่มันไม่ได้ลงตามราคารถนะ
อืม
ต่อให้คุณไปซื้อร้านมือสองอ่ะคำว่าดูคติแม่งก็ยังแพงกว่าชาวบ้านอยู่ดี
ใช่ พูดยังไงอะมันบอกยากมันไม่ใช่รถมือหนึ่งอะเนาะ จะว่าจะดูดีแค่ไหนก็ต้องดูแค่ตัวรถภายนอกภายในอะอาจจะดีก็ได้แต่เราก็ต้องดูที่เจ้าของด้วย
อืม
ว่าเจ้าของคนเนี้ยใช้รถยังไงขี่ยังไงขี่หนักไหมลงสนามแบบลากรอบแม่งเลสไลน์เลยบ่อยๆอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ลากแม่งรอบตัดปับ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 นี่
เออ
ก็โหดเกินไป
ใช่พองั้นอ่ะมาดูที่ตัวรถแบบเฮ้ยโอ้โหของแต่งแม่งคุ้มแบบสุดคุ้ม ท่อเทอร์มิอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหแบบแต่ง2-3 แสนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ไม่รู้ได้หรอกว่าเขาทำอะไรมาบ้าง เนี่ยอย่างแบบบางทีบางคนแบบ ได้รถมาของแต่งท่วมๆเลยแต่คุณเอามาซ่อมเป็นแสนก็มี
ก็มีแต่คุณเอาจริงคุณเลือกของแต่งเยอะๆมันก็ไม่ผิดหรอกเพราะว่าถ้ารถคุณพังคุณก็ขายของแต่งซะเอาตังค์มาซ่อมเนี่ยถ้าสมมติวันนี้รถพังใช่ไหมเปลี่ยนแคมอีกรอบ
ใช่ก็มี เพราะมันก็คุ้มอ่ะ ใช่ คาร์บอนเลย
ไล่คาร์บอนออกก่อนเลยแม่งดูไม่ค่อยจำเป็น
เออ เนี่ยไล่ไปเลยเนี่ย1 2 3 โอ้4ชิ้นนี่คิดได้ก็หลายหมื่นแล้วเนี่ย
ถ้าไม่พอ ผมไปซื้อปั๊มเบรกเดิมมาใส่3,500ขายเคียนี่ทิ้งไป18,000ผมได้ตังค์ซ่อมรถแล้ว
เออ เอาปั๊มเดิมมาก็เปลี่ยนก้านเอาจบ
เออเออเนี่ย
ง่าย
ถ้าช็อตวันเนี้ยปล่อยล้อไปเนี่ยต้องมี60,000นะเอา
ๆก็ได้เลยเนี่ยโอ้โหได้มา 50,000 เลยเนี่ย
อ่ะก็ถือว่าได้ตังค์ใช้เลยเนี่ยซื้อมีของแต่งมันดีอย่างนี้แหละมันยังสามารถแบบ
ก็ยังโอเค
แปลงสินทรัพย์ให้เป็นทุนได้
ให้เป็นเงิน
เออนั่นแหละ
นะก็ข้อดีของการมีของแต่งเยอะนะ
อืมดี
แต่ก็ อาจใช้เวลาหน่อยในการขาย บางชิ้นที่มันราคาสูงๆก็อาจจะต้องใช้เวลาเยอะหน่อย
อืม
อ่ะ
โอเคก็
สุดท้ายแล้ว
ประมาณนี้แล้วกัน
มีอะไรจะฝากไหมครับสำหรับคนที่จะเล่น S1000 ต่อไปนี้จะคนที่จะมาดูหรืออาจจะมาดูในอนาคตหรืออาจจะไม่ได้ดูคุณมีอะไรจะฝากเขาไหมสำหรับ S1000
ผมฝากสั้นๆเลยนะถ้าสมมติว่าคุณลังเลคุณจะซื้ออะไรอ่ะ มันอยู่ที่เงินคุณเว้ย
อืม
คุณเงินเยอะมากอ่ะคุณซื้อ V4 ขี่เลยแต่ถ้าคุณแบบ
อืม
เรียกว่าไงอ่ะ แต่ผมว่าคนที่ดูช่องผมก็น่าจะมีตังค์อยู่แล้วล่ะ
อืมเลือกที่ชอบจบที่ใช่ดีกว่าใช่ไหม
ใช่
โอเคครับก็เท่านี้แล้วกันต้องขอลาไปก่อนรอติดตามคลิปเราได้ เขาค้อหลังวันที่9ไปเอ้ยหลังวันที่11แล้วกัน
เอ้ย
รอตัดต่อรออะไรก่อน
ผมแม่งขี่ปุ๊บตัดปั๊บเลยผมใจร้อน
โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคนเจอกันครับ
เจอกันครับ